สำหรับทีเซอร์เมื่อสักครู่นี้ถูกใจกันหรือเปล่าครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมารับชมเจ้าตัว MG6 หรือ mg6 ตัว Pro เป็นภาพจากทาง MG เลยนะครับ และรวมถึงภาพจากสื่อด้วย วันนี้มาจัดเต็มแน่นอน วันนี้คุณจะได้เห็นรูปจริงๆนะครับแบบจัดเต็ม แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์ให้วิดีโอนี้ให้ถึง 20 ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ เริ่มจากภาพแรกเลยนะครับ ที่ทะลุกระจกออกมาเลย สื่อได้ว่ารุ่นนี้มันสุดจริงๆ หยุดไม่อยู่จริงๆนะครับ เราจะเห็นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่เลยนะครับ ตัวนี้คล้ายกับ Diamond Grille ของ Mercedes-Benz และรูปทรงจะโดดเด่นออกไป มีขนาดที่ใหญ่และก็มีความสวยงามมากๆเลยครับ และมีอีกรูปแบบนะครับที่เห็นได้ว่ากระจังหน้าเป็นสีดำล้วน ก็สวยอีกแบบนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ มาต่อที่ด้านล่างกันดีกว่านะครับ ด้านล่างของข้างหน้าเนาะจะเป็นชุดแต่งที่มีสีดำที่ตัดกับตัวรถสีเหลือง เข้ากันมากๆเหมือนกันนะครับ ไฟตัดหมอกใกล้กับจุดตัดของชุดแต่ง และที่สำคัญนะครับ ไฟหน้าทรงใหม่เป็น LED มี Daytime Running Light ที่ทรงข้างในนะครับ สวยมากๆเลยครับ ไฟนี่นะจะคล้ายกับรถหรูอย่าง Maserati เลยด้วยซ้ำโอ้โห ออกแบบมาได้เฉียบจริงๆครับรุ่นนี้ กระจังหน้านะครับมีเส้นสายที่ชัดเจน บวกกับความโค้งมนที่รับกับโลโก้ MG ตรงกลาง ถือว่าลงตัวสุดๆเลยนะครับ มองด้านข้างนะตัวนี้สวยงามมากๆเลย ตัวรถนะครับขนาดใหญ่และกระจกทั้งสองข้างนะครับเป็นสีดำและจุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือล้ออลอยลายใหม่สีดำนะครับ บวกกับคาลิเปอร์เบรกสีแดงที่อยู่ด้านในทำให้รถนั้นดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ มาต่อที่ด้านท้ายของรถกันดีกว่าครับ เราจะเห็นได้ชัดเจนความเป็นสปอร์ตด้วยสปอยเลอร์หลังสีดำไฟท้ายเป็น LED Full เลยนะครับทรงข้างในก็จะเป็นโคมที่มันสวยงามมากๆเลย และที่ขาดไม่ได้คือชุดแต่งด้านหลังกับท่อทรงเหลี่ยมแบบคู่ โอ้โห เท่สุดจริงๆครับ ตัวนี้อย่างกับรถหรูๆเลยนะครับ และในส่วนฝาท้ายสามารถเปิดได้สูงมากๆเลยด้วยครับ เรามาจัดเต็มด้านในกันต่อดีกว่า เริ่มที่ทรงเบาะนะครับจะเป็นสปอร์ตแบบ two-tone ดำขาว ตัดด้วยด้ายสีเหลืองอย่างลงตัวเลยนะครับ ภายในดูดีด้านในนะครับ แต่ละจอก็เป็นแบบดิจิตอลหมดเลย ความหรูหรานะครับก็จะคล้ายกับ MG HS PHEV ในบ้านเราแล้ว ซึ่งมันก็จะเป็นไฮเทคหมดแล้วนะครับ ภายในพิเศษด้วยเกียร์ไฟฟ้าคล้ายๆกับ BMW เลยนะครับ ตัวนี้ทำให้รถเรานี่ดูหรูหราแพงมากยิ่งขึ้น แต่ละปุ่มนะครับก็ถูกจัดวางไว้ได้ดีเลย ไม่เกะกะ มีช่องวางแก้วน้ำถือว่าหรูหราดีเลยนะครับ และด้านหลังของเบาะก็จะเป็นสีดำขาว ตัดกับเบลต์สีเหลือง ที่มีที่พักแขนให้ด้วยนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับรูปจัดเต็มถูกใจหรือเปล่าครับ ผมบอกได้เลยว่ารถเขาดูหรูมากแล้วก็ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกที่ดีไซน์แบบใหม่ ถ้าชอบกันนะครับก็ฝากกดติดตามช่องของผมให้มันไปถึง 10,000 Subscribe เลยนะทุกคน ขอบคุณมากเลยนะครับ รอกันหน่อยนะ เพราะว่าในบ้านเราก็เคยมี mg6 มาขายเนาะ ตอนนี้เราก็ได้รอ mg5 mg5 ที่กำลังจะเข้ามาขายในไทยแล้วก็หลุดวิ่งกันต่างๆนานาไปเยอะมากๆ ภายในเดือน 2 เดือนนี้เราจะได้เห็นตัวจริงแล้วครับ ถ้ายอดขายดี ซึ่งกระแสแรงแบบนี้ผมว่าดีแน่นอนครับ แล้วก็ mg6 ก็เลยมีโอกาสที่จะได้นำเข้ามาขายรุ่นต่อไปนะครับ เราก็มาลุ้นกันเนาะ สวยๆแบบนี้ถ้าเข้ามานะ ผมต้องจัดสักคันแล้วนะครับ